สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ The Discussion นะครับ เรื่องราวมากมายกำลังจะมาพูดคุยกันนะครับ เพราะว่าทุกเรื่องราวมีมุมคิดทุกชีวิตมีเรื่องเล่าแหมต้องวนก่อนหนึ่งรอบเหมือนเดิมฮะจำชื่อสโลแกนรายการไม่ได้
อืม
ยังอยู่กันเหมือนเดิมนะครับ เป็นเทปที่2นะครับ วันนี้สิงหาก็ยังอยู่นะครับ
ครับ
ผมก็ยังอยู่พันศิษย์วิชยาคุปต์นะครับ มองมานี่จะมีช่างแอร์เข้ามาอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีนะครับ ตอนนี้แอร์
เปลี่ยนวันแล้วครับนี่เสื้อผ้า
ก็เพิ่งถอดเมื่อกี้แหละกางเกงก็ตัวเดิม
จริงๆเราทำอย่างนี้ด้วย
มึงไปทำด้วยนะ
แล้วก็ฮึบออกมาเปลี่ยนชุด
คราวที่แล้วเราคุยกันในเทปแรก เราคุยกันถึงที่มาที่ไปว่าทำไมจาก The Discussion ที่เคยยกกองไปขอเขาสัมภาษณ์ไปพูดคุยกันทีละยาวๆ
อืม
จนชาวบ้านเขาบ่นกัน นะฮะแต่ก็มีคนดูจนจบ
อืม
นะครับ แต่ว่าคราวนี้ทำไมเราถึงมาคุยกันเอง แล้วก็คุยกันไม่ยาวนักนะครับ ประมาณสัก 15-20 นาที ก็คุยกันไปด้วยปัญหาของโควิด เชื่อว่าทุกคนคงเจอเหมือนกันหมด เราคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับเราสองคน เราปรับตัวกันแบบไหน วันนี้เรามาต่อยอดกัน
ครับ
นะครับ หรือว่าคุณยังอยากจะบ่นต่อไหมฮะ
ไม่บ่นแล้วครับ ผ่านไปสักพักหนึ่งก็เริ่มปรับตัวปรับชีวิตอยู่กับมัน ได้ดีขึ้นนะ เออมุมมองเราก็เปลี่ยนไปด้วย
ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยช่วงเวลาที่คุณชมอยู่เนี่ยนะครับ เราคุยกันไว้ว่าเราจะคุยกันสักทุก7วัน
อืม
เหมือนก็อย่างที่สิงห์บอกด้วยว่าเหมือนเป็นการบำบัดกันว่าเอาว่า7วันมาเห็นหน้ากันสักครั้งหนึ่ง
ใช่
ภาวะในการดิ้นรน ภาวะในการร้อนรนของจิตใจมันดีขึ้นไหม ตอนนี้คุณก็รู้สึกว่าคุณดีขึ้นนะ วันนี้ผมเห็นขึ้นเนี่ย
ดีขึ้นดีขึ้นครับ
เพราะว่า
นี่เรานับเป็นกี่อาทิตย์แล้วหมายถึงว่าตั้งแต่โควิดเข้ามา attack เราล็อกดาวน์นี่เดือนหนึ่งเต็มๆแล้วเนาะ
เดือนหนึ่งละ
เดือนหนึ่งแล้วช่วง2อาทิตย์แรกเนี่ยโอ้โห
คือผมมันนับตาม NBA ที่ผมกระทบนะ
อ่า
ผมมันนับตาม NBA เพราะว่า NBA มันประกาศ NBA กับ Premier League เนี่ยมันเลิกพร้อมกัน มันประมาณ 37 วันละ
อืม
37 วันแล้วฮะ ไม่มีกีฬาให้พากเลยครับ
เออ
ที่พากมาก็จะเป็นเหมือนกับว่าแบบเป็นของเก่าๆเป็นไฟล์ ซึ่งเหมือนกับว่า เดือนหนึ่งเข้าไปลง2ทีรายได้เราก็จะมีอยู่เท่านั้นนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร
คือนักพูดก็น้ำลายบูดแหละ
ก็พูดไป ก็น้ำลายไม่บูดหรอกแต่ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ก็พูดไป นะ
เออมันก็ช่วงครึ่งเดือนแรกก็ใช้ชีวิตลำบาก แต่2อาทิตย์หลังมานี่รู้สึก ชิลขึ้นหมายถึงว่าเรารู้วิธีจะอยู่กับมันยังไงแล้ว เราจากเดิมเราก็ ไม่ได้ล้างมือบ่อยนี่ก็ล้างมือมันทุกวันล้างวันหนึ่งหลายๆรอบล้างจนมือแห้งออกไปจับอะไรปุ๊บล้าง แล้วก็เชื่อว่า
เมื่อก่อนล้วงก็ไม่ล้างไง
เออไม่ล้างเลย
ดมต่อก่อน
ทุกคนทุกวันนี้ต้องแบบ จะมีความคิดว่า ไอ้ก่อนหน้าเนี้ยเรารู้สึกคันหน้าอะไรบ่อยขนาดนี้หรือเปล่าไม่มีความรู้สึกนะ
อืม อืม
จนไอ้โควิดมันเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกว่าทำไมอยู่ดีก็คันหน้าอีกแล้วอยากแคะจมูกอยากเกาลูกตาแล้ว
เออ เออเออ นะ
แล้วมันก็จะทำให้เราฉุกคิดว่าฮึบ
ไม่ได้เว้ย
ไม่ได้
เออ
เนี่ยมันเป็นถ้าเป็นหลักพระพุทธศาสนาคือสอนในการมีสติของการเดินจงกรมนะครับ
ใช่ นี่อันนี้เนี่ยคุณพูดมาเมื่อกี้แวบแรกเลยที่ผมนึกขึ้นมาเนี่ยผมนึกเลยว่าไอ้ที่เรารู้สึกว่าเราคันหน้าบ่อยขนาดนี้เนี่ยผมเคยรู้สึกตอนผมบวช
นะ
เออตอนผมบวชไอ้ตอนนั่งสมาธิอ่ะแบบ
เฮ้ย
อะไรวะเดี๋ยวทำไมเรารู้สึกเหมือนกับว่าเรารู้สึกแย่เลยนะว่าทำไมเราเป็นคน สมาธิไม่ดีขนาดนี้ว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวคันหน้าเดี๋ยวแป๊บเดียวแบบปวดข้อเท้าเดี๋ยวอะไรเงี้ยแบบอะไรอ่ะ
ยุกยิกยุกยิก
โควิดนี่มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะ
แต่เอาจริงๆก็คือเป็นให้เรามีเป็นคนละเอียดขึ้น
อืม
ละเอียดหมายถึงไม่ได้ทำงานละเอียดนะหมายถึงละเอียดใน อิริยาบถของเราเอง
เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่
จะเดินไปต่อคิวเฮ้ยไม่ได้เว้ย
เออ
โอเคถอยมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออเราก็จะเห็นว่าใครแม่งเหี้ยจริงๆ <laughs> ก็ยังเจออยู่นะ
ไม่จ่ายกันจ่ายอย่างงี้พอวางไว้แล้วเดี๋ยวเขาก็มาหยิบของเขาไปอะไรอย่างงี้
เออ เออ นะ
ซึ่งมันก็สร้างวิถีชีวิตใหม่ๆให้กับเรานั่นแหละ
ครับก็มันก็มีทั้งดีและไม่ดี โอเคแหละไม่ดีมันมองเห็นง่ายอยู่แล้วตามภาษามนุษย์เพราะมนุษย์น่าจะมองเห็นสิ่งไม่ดีได้ง่ายกว่าสิ่งดี
คนป่วยคนตาย
อืม
งานการหายงานผมหายงานมันหาย
อืม
เนี่ยแหละทุกคนก็บอลไม่เตะเขาไม่มีงานภาค
บอลไม่ได้เตะ เออ
กิจการอย่างอื่นในที่เกี่ยวกับกีฬาก็ไม่มีเงินก็ไม่สะพัด
ใช่ นวดก็ไม่ได้
<laughs> หมายถึง physiotherapy
หมดเลย <laughs> โอ้
อ่ะ
ร้านนวดในเมืองทองที่ขึ้นชื่อโอ้โห20 ล้านเรียงกันสาวๆตึม
หายไปหมด
ปิดหมดเลยฮะครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะเนี่ยตั้งแต่ที่มันเปิดมา
อันนี้แง่ไม่ดีแง่ไม่ดีแง่ไม่ดี
เออง่ายไม่ดี <laughs> ไม่ดีเลย ก็มันก็เอาความสะดวกสบายเอาความสนุกแบบที่เราคุ้นชินออกไป แต่ มันก็อย่างหนึ่งครับผมเคยอ่านเจอบทความซึ่งก็เห็นด้วยนะ มันเหมือนกับว่าโควิดเนี่ยมันเข้ามาสิ่งหนึ่งที่มันทำหน้าที่ไปด้วยคือ มันคืนความมันบอกให้เรารู้ว่าอะไรที่มันจำเป็นกับเรา อะไรที่ทำให้เราอยู่ได้บ้างแล้วมันก็เหมือนมันมาช่วยจัดระเบียบให้กับชีวิตพวกเรา คุณรู้สึกอย่างนั้นไหม
อืม
มันก็ดูทุกอย่างมันก็ดูแบบเรียบง่ายขึ้น
ใช่ใช่
บางอย่างหลายๆอย่างที่มันควรจะเป็นแบบนี้แหละนะครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้สิ่งที่โดยส่วนตัวแล้วผมบอกสิ่งว่าแบบเฮ้ยมัน ก็มีบางอย่างนะถ้าเกิดโควิดมันจบแล้วถ้าเกิดว่ามันยังดำรงคงอยู่ได้แบบนี้เฮ้ยมันจะเป็นเรื่องดีต่อสังคมว่ะมันจะเป็นเรื่องที่ดีต่อตัวเรา อ่ะเริ่มจากตัวเราก่อนเหมือนอย่างที่คุณพูดเมื่อกี้แม่งใช่หมดเลย ถูกป่ะถ้าเกิดว่าโควิดหายในระยะอีก6เดือน8เดือนหรือ1ปีหาย สิ่งที่เรายังจะติดตัวไป นั่นคือถ้าเกิดว่ามันยังอยู่กับเราได้จริงๆนะมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากคือเราเป็นคนรักษาความสะอาดมากขึ้น
อืม
ถูกไหมเราเป็นคนที่เหมือนกับว่าทำอะไรมีระเบียบมากขึ้นในเรื่องเล็กๆนี่แหละไม่ต้องอื่นไกลอารมณ์เหมือนนาวิกโยธินอ่ะ ตื่นมาเก็บที่นอนอ่ะ
เก็บที่นอนครับ
แค่นั้นอ่ะเหมือนกับว่าแบบเอ้ยเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี
อ้าวเก็บแล้วโอเค
<laughs> เก็บแล้ว <laughs> นี่เก็บให้เมียด้วย <laughs> โหดมาก
<laughs>
อ่ะคุณว่าไงเรื่องนี้
ดีนะดีหมายถึงว่าก็เหมือนกันอย่างที่บอกอ่ะมันจะสร้างมาตรฐานให้เราใหม่
อืม
วิธีการใช้ชีวิต
ครับนี่ไงเช็ดจมูกอีกละ
เออนะเนี่ยอึ๊บอ่ะเหี้ยเช็ดอีกแล้วเฮ้ยขอโทษสบถ
เออ <laughs> explicit
เออ
เออ
ข้อดีที่ช่วงหมายข้อดีที่ล็อกดาวน์ตอนนี้เลยนะ
อืม
ข้อแรกเลยนะ
เออ
อยู่กับครอบครัว
ครับ
คือนี่ทั้งชีวิตเกิด40ปีแล้วเนี่ย
อืม
เดือนเนี้ยอยู่กับแม่ครบ30วันอะ
ในรอบกี่เท่าไหร่เนี่ย
ครั้งแรกในชีวิต
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงอ่ะตอนเด็กๆคุณอยู่ด้วยกันทั้งวันเมื่อล่ะ
จริงเหรอ เออเนอะ
คุณก็ไปเรียนผู้ปกครองก็ไปทำงาน
เออ
โตมาก็ไปเรียนไปเรียนจนถึงวัยทำงาน แม่ก็ยังทำงานอยู่
เออ
ผมก็ทำงานต่างคนต่างออก
700 อ่ะถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะบอกว่า1เดือนมี720ชั่วโมง น่าจะเดือนนี้แหละที่คุณอยู่มากชั่วโมงที่สุด
เออ อยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วกินครบทุกครบ3มื้อทุกวันอยู่ด้วยกันทั้งวันอย่างเงี้ย
เออ เป็นภาระของแม่อย่างเต็มที่
ใช่ ก็จะเป็นอ่ะ
<laughs> เออว่ะ
มันก็เป็นการ ใช้เวลากับครอบครัวได้ มีคุณภาพสุดๆเลยเขาเรียก quality time สุดๆเลยอะอยู่ด้วยกันเงี้ย
อืม อืม อืม
อืม
แล้วรู้สึกไงอะรู้สึกดีกับมันไหมอะ
รู้สึกดีนะ
เออ
มันไม่รู้สึกเบื่อเพราะแม่ก็ทำกับข้าวให้กิน
เออ
เออ แล้วก็เป็นมันก็ พูดคุยกันมากขึ้น
อือฮึ
เออหลังจากก่อนหน้านั้นก็แบบว่า ก็แค่ถามสารทุกข์สุขดิบเออนู่นนั่นนี่งานเป็นไงแม่ถามงานเป็นไง
เออ เออ
ส่วนแม่ผมชอบเที่ยวผมก็เอาเดี๋ยวไปเที่ยวไหนกับเพื่อนเอาเพื่อนเขาหลายกลุ่มเงี้ย
อืม อ่าฮะ
ตอนนี้ก็ใหม่แล้วก็นั่งคุยอ่ะดูซีรีส์ดูข่าวก็นั่งมันก็กลายเป็นเหมือน
อืม Family Time เนาะ
เออ
เออ
นั่งคุยกันเรื่อยเปื่อยในครอบครัวมากขึ้น
ก็ได้ทำในสิ่งที่ไม่ได้ทำมานานแล้ว
อืม
กูก็ไม่รู้จะใส่ทำไมทุกเทปแล้วกูก็ถอดทุกเทป <laughs> เอออันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ดี
เออ
เรื่องหนึ่งที่ดีนะครับเพราะว่าก็ได้พบปะหน้าค่าตากันแต่ว่าสำหรับบางคนที่มันเป็น เหมือนกับว่าแบบสามีภรรยาก็ต่างคนต่างทำงานอาจจะเห็นหน้ากันบ่อยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันความเครียดก็เยอะนะอย่างผมก็มี
อืม อืม
เออก็มาแบบพูดไปเดี๋ยวเมียดูปะวะ <laughs> คือมาแบบสไตล์การทำงานมันจะไม่เหมือนกันไงของเราพวกประเภทว่าเราเครียดแล้วเราจะทำงานของเราไม่ได้แต่แบบสำหรับคนบางคนเนี่ยเขาต้องแบบ
อืม
เขาต้องเครียดอ่ะเขาถึงจะทำออกมาเออเราก็แบบ
อืม
ไม่เป็นไร เราก็เลี้ยงลูกของเราไป
เออ
เออนะครับนั่นก็คือเรื่องดีในบ้าน
เรื่องดีในบ้านข้อหนึ่งเลย
แม่ให้ตังค์ใช้ไหม
ไม่ให้ครับ
ยังไม่ขอยังไม่ขอ
เรา <laughs> ใช่ครับ ข้อดีอีกอย่างก็เนี่ยก็เก็บบ้านค่อยๆเก็บไปเรื่อยอ่ะ
อืม
เออ
ได้เจอความทรงจำ
ก็เจอบ้างไม่เจอบ้าง
อืม
แล้วก็ผมก็เชื่อว่าหลายๆบ้านล่าสุดนี่ผมไปอตก.มาไปซื้อดินซื้ออะไรพวกเนี้ย
อืม
เพื่อที่จะมาเตรียม จะลองปลูก
อืม
พืชผักสวนครัวบ้าง
<laughs> เออ
ปรากฏว่าร้านขายเนี่ยคนแบบลุมเยอะมาก
อืม อืม
แล้วทำให้เห็นว่าคนมันแสดงว่า
มันปรับตัวเนาะ
มันก็จะออกมาเนี่ยแหละซื้อต้นไม้ซื้อดินเพื่อจะกลับไป
อืม
แต่งบ้านอะทำบ้านให้มันสวยให้น่าอยู่เพราะว่า
ใช่ไหม
เราใช้ชีวิตอยู่ในบ้านมากขึ้นแล้วก็อยากให้บ้านมันน่าสวยน่าอยู่ขึ้น
เออเรื่องนี้มันก็หลายๆอย่างนะมันก็ตรงกับที่เขาบอกว่าคนเราถ้าเกิดว่าจะเริ่มพัฒนาตัวเองนอกจากเราจะเปรียบเทียบเรื่องวิธีคิดของนาวิกโยธินใช่ไหมว่าเหตุผลอะไรตื่นมาเหนื่อยแค่ไหนมึงต้องเก็บที่นอน
อ่า
อย่างที่สองคือเหมือนว่ามึงจะพัฒนาอะไรก็ได้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมึงต้องพัฒนาชีวิตมึง สิ่งที่ง่ายที่สุดในการพัฒนาชีวิตไม่ใช่คอร์สเรียนไม่ใช่การเพิ่มรายได้แต่การเพิ่มสิ่งแวดล้อมที่ดีรอบตัวเรา
อืม
เออโควิดมันก็ทำให้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
ดีดีนี่แค่ในบ้านนะตอนนี้นอกบ้านก็คือ
เออ ไปกวาดบ้านให้คนอื่นนะฮะ
ไม่ครับก็ออกไปดู
อืม
กรุงเทพ
อ่า
ตอนนี้กรุงเทพฟ้าใสฟ้าใสเลยเพราะว่ามลพิษน้อยลง
เออ ใช่ไหม
แล้ว
นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่เราคุยกันเมื่อสักครู่คือเหมือนกับว่าโอเคทุกคนสัมผัสได้ ตั้งแต่โควิดมาแบบ แม่งดีอ่ะ ข้อดีตรงนี้นะคือโอเคเราต้องยอมรับกันก่อนว่ามันเป็นข้อดีที่สูญเสียที่เราแลกมาด้วยการสูญเสีย
อืม
นะครับกรุงเทพอาจจะไม่ใช่แหล่งทำเงินเหมือนที่เคยผ่านมา พอเชื่อว่าเงินในกรุงเทพสะพัดน้อยลงมากตั้งแต่ที่โควิดไป เฮ้ยแต่สิ่งที่มันดีมากเลยถ้าหมดโควิดแล้วรถในกรุงเทพแม่งเหลือแค่นี้
อืม
ความเป็นระเบียบ เป็นอย่างนี้แท็กโบกปุ๊บแท็กซี่รับปั๊บรถเมล์ไม่ต้องปาดหน้ากูแล้ว
ใช่
ก็
เนี่ยตอนนี้ผมยังอยากรู้เลยว่าแท็กซี่เขายังปฏิเสธอยู่ไหม
ไม่แล้วไม่แล้ว <laughs> โอ้โหอันนี้อารมณ์เหมือนตอนเราเด็กๆอ่ะสมัยถนนโล่งๆเมื่อแบบ40 ปีที่แล้วอ่ะพอยกมือขึ้นมาทีนึงเราต้องแบบเราต้องคอยเรียกว่าเฮ้ยแท็กซี่ไม่จะ
เออ คันไหนคันไหน
เดี๋ยวคันนี้แม่งเก่าเราไม่เอาอะไรเงี้ยเราต้องแบบเก็บมือก่อนอะไรเงี้ยนี่เดี๋ยวนี้เหมือนอย่างนั้นเลย ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริง ก็อาจจะเป็นเรื่องดีนะโอเคเรื่องรถติดผมว่าทุกคนชอบหมด
เออสุดท้ายคนก็จะแบบเออ
อืม
ไม่ต้องขับรถไปก็ได้นี่หว่า
ใช่
เราไม่ต้องไปไหนก็ได้นี่หว่า
คือผมรู้สึกเลยว่า แม่งใกล้อ่ะเออเรารู้สึกไปเลยนะว่าแบบอย่างเมื่อก่อนผมขับรถจากบ้านไปปากเกร็ดเพื่อไปอ่านข่าวที่พัฒนาการผมจะรู้สึกโหยแม่งไกลมากอ่ะ
อืม
แบบจะไปภาคบอลจะไปอ่านข่าวที่ True for You เนี่ยแม่งต้องมีชั่วโมงครึ่งเว้ยต้องมี2ชั่วโมง
อืม
เดี๋ยวนี้แม่ง40 นาที
ปื๊ด
ไม่นับไอ้วันนี้นะตอนนี้อัดวันนี้เนี่ยแม่งเสือกมีปล่อยข่าวกันซึ่งก็แบบเมื่อกี้คุยก็แบบเหมือนสังคมแม่งเปราะบางมากที่บอกว่ามีพรรคการเมืองชื่ออะไรนะ ไทยรักไทยออฟฟิศเขาอยู่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่
อืม
มีคนไปปล่อยข่าวเว้ยบอกว่าแท็กซี่คันไหนไปจะแจก 2,000 เฮีย500 คันไปจอดอยู่แถวนั้นรถแม่งติดตั้งแต่แถวมันแบบไอ้เพชรบุรีตัดใหม่ตรงแถวข้างหลัง RCA อ่ะ
อืม
แม่งติดมาถึงพัฒนาการ
โอ้ยาวไปถึงนู่น
ถึงนู่นนั่นคือวันเดียวเลยครับตั้งแต่โควิดมาแล้วรถติด พอมางี้พอในภาวะโควิดโอ้มันใกล้อ่ะกรุงเทพมันใกล้ไปหมดเลยอ่ะ โอ้
ใกล้ใกล้เมื่อวานผมไปธุระแถวสาทร
ผมว่ามันก็ดีนะ
ก็ครึ่งชั่วโมงจากลาดพร้าวไปสาทร
อืม อืม
สบายสบายเลย
แล้วสิ่งหนึ่งไม่รู้ว่ามึงสังเกตหรือเปล่าแต่แบบสิ่งที่ผมเห็นผมอาจจะเห็นเส้นทางเดิมๆแต่ไม่เห็นอะไรมากแต่ผมเห็นบางคนเห็นของคุณด้วยแหละกับสิ่งที่แบบผมดูแล้วที่คุณถ่ายมา ที่กรุงเทพสวยว่ะ
อืม
เออผมรู้สึกจริงนะ ตอนแรกไม่คิดมากมีพี่ที่เป็นพิธีกรร่วมผมชื่อคุณชัยสรุตวิทูวินิตเดี๋ยวคุณใส่หน้าเขาไปด้วยนะเขาชอบออกจอรอ
อืม <laughs>
<laughs> เป็นเกียรติเป็นเกียรติ พี่ชัยพี่ชัยเป็นคนหนึ่งที่ไปดูฟุตบอลกลับมาในช่วงที่ต้องกักตัวแล้ว
อืม
ก็ไปกักตัวไปแล้วก็แบบเหมือนกับว่าแบบจากเดิมที่เป็นคนแบบเจอพบปะสังสรรค์บ่อยอะไรเงี้ยก็ไปเก็บตัวอยู่14วันเว้ยแล้วกลับมาเนี่ยก็ยังเริ่มงานไม่ได้อีกต้องมาเอาใบรอใบนู่นใบนี่เบ็ดเสร็จรวมกับที่แกไปอังกฤษอีก แม่งเดือนนึง กว่าแกจะกลับมาทำงานได้ วันแรกที่แกมาทำงานแล้วแกไลฟ์แกบอกว่าเฮ้ย กรุงเทพสวย
อืม
เราก็แบบไม่ได้คิดมากเพราะว่าแกเป็นคนดูเพ้อเจ้ออยู่แล้ว <laughs> อย่างเงี้ยนะก็แบบว่าเออกรุงเทพสวย เราก็แบบค่อยๆแบบเริ่มมองข้างทางเออว่ะเส้นทางที่เราขับผ่านสวนจตุจักร
อืม
สวนรถไฟ มองไปทางด่วนมองไปไกลๆจากเดิมที่เราจะเห็นแต่แบบฝุ่นจากเดิมที่เห็นแต่แบบไฟแดงๆรถติดเฮ้ยพอแม่งโล่งๆพอมันเย็นๆ เออว่ะกรุงเทพแม่งสวย
สวยไปชิลๆได้เรื่อยๆมองวิวเพลินอ่ะ
เออ ผมดูที่คุณถ่ายอะ อะไรก็ไม่รู้แหละที่คุณเล่าให้ผมฟังว่าคุณไปดูเด็กญี่ปุ่นมาแล้วคุณเลยลองทำบ้างอะ เออกรุงเทพแม่งสวยจริงนะที่คุณเอากล้องถ่ายไปเรื่อยๆคุณเห็นอะไรบ้างอะตอนนั้นอะ
อืม ไม่เลยแค่ความรู้สึกแค่อยากเก็บ moment ที่กรุงเทพรถน้อยๆใช่ไหม
อืม เหมือนแม่งเป็นสงกรานต์ทุกวัน
ปกติเรามองอะไรไปก็โอ้โหรถทางนี้ก็ติดทางนี้ก็ติด
อืม
บีบแตรกันตลอดเวลานี่แบบ
อืม
เราสามารถขับไปได้เรื่อยๆโดยไม่ต้องแตะเบรกอ่ะเราสามารถขับด้วยความเร็ว80กิโลเมตรไม่ต้องเร็วกว่านี้ไม่ต้องช้ากว่านี้แล้วไปเรื่อยๆ
อืม อืม
จากลาดพร้าวถึงสาทรอย่างเงี้ยครึ่งชั่วโมง
อืม เออนะ
แล้วก็มองวิวได้เพราะเราไม่ต้องคอยแบบ
concentrate ว่าจะมีใครปาดเราหรือเปล่า
เออจะจิ้มหรือเปล่าจะมีอะไรหรือเปล่าเออ มันก็กลายเป็น enjoy เลยนะเหมือนเวลาแบบ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เวลาไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหมเช่ารถขับระหว่างเมืองเงี้ย
ครับ
โอ้โหดูวิวสนุกเลยนะ
อืม
ทั้งที่เมืองไทยทำไม่ได้
ใช่
ทั้งเมืองไทยเราขับกรุงเทพเชียงใหม่
อืม
หมาวิ่งตัดหน้าจักรยานทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเข้ามาในถนนเมนได้ตลอดแต่เมืองนอกเขากั้น
ใช่ เออ สี่เลนไปทางเดียวกันกูยังต้องกลัวว่ามอไซค์จะออกมาจากป่าข้างทางเปล่าเออ
เออ เราไม่สามารถ enjoy ข้างน้าเลยแต่ตอนนี้มัน enjoy ได้แล้วไง
เออ
แค่เฉพาะในกรุงเทพด้วยนะ
มันกำลังจะบอกอะไรเราวะ มันกำลังจะบอกเราว่าที่ผ่านมาเนี่ย โอเคเราหาเงินได้เยอะกว่านี้ผมว่าหลายคนเป็นเท่าตัว
อืม
แต่สิ่งที่เราเสียไปคืออะไรอะ
เอ็น
เราแม่งใช้เวลาเร่งรีบเราแม่งเสียในเรื่องของภาวะอารมณ์ เราเสียเราต้องแลกมาด้วยความ ไม่ happy อ่ะ
อืม สุขภาพจิตหายหมด
เออ นี่หรือเปล่าวะ
ความ enjoy ชีวิตมันหายไปเลย
เออ
enjoy อีกแบบหนึ่งหมายถึงว่าแบบเนี้ยมันอิ่มกว่า
ใช่ อืมแล้วเราก็คือตอนนั้นตอนที่รถเยอะๆนะฮะตอนที่ต้องแข่งขันกันเยอะๆได้เงินมาเยอะจริงเราเอาเงินไปทำอะไรวะ เราก็เอาเงินไปซื้อของเพื่อมา
อย่างผมนี่ก็
เออ
ช้อปปิ้ง therapy เลยครับผมตากล้องนะผมก็ซื้ออุปกรณ์กล้องนี่ล่าสุดก็มาอีกแล้วนะกล่องนั้นนะ
ไหนไอ้ที่8,000เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่เนี่ยกล่องดำๆเล็กๆเนี่ยเออนี่ก็เพิ่งมาวันซืน
ไอ้เนี่ยเหรอ นี่คืออะไร capture อะไรของคุณปะ
แต่อันนี้สั่งไว้นานแล้วของเพิ่งมาเพราะตอนนั้นมันติดโควิดอยู่ก็คือผมก็
อ๋อ ฮะ
ช่วงหาเงินได้กันเนี่ยแหละทั้งช้อปปิ้งออนไลน์ทั้งโทรสั่งของกล้องมันก็แต่งไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ
เออ เอาเงินไปซื้อความสุข
ใช่
เออเอาเงินมาซื้อความสุขไว้โบกเข้าไว้โบกกับตัวเองไว้
อืม
ตอนนี้ไม่มีเงิน
อืม
ความสุขก็พอๆกันนะ ช้อปปิ้งไม่ได้แต่ ก็เนี่ยสุดท้ายเราก็หาเรื่อง enjoy
ใช่
อื่น
ก็มาได้ออกกำลังนะ
ๆอืม
ได้กำลังแบบจริงจัง
เออแล้วสังเกตไหม
เออ
นี่ซอยบ้านผมทุกวันนี้นี่กลายเป็นแบบตอนเย็นนะ เหมือนสวนสาธารณะแล้วอ่ะ
อืม
วิ่งเดินวิ่งกันเต็มซอยเลย
ใช่ เหมือนตอนนั้นน่ะแบบผมที่เมืองทองอ่ะช่วงที่มันเป็นใหม่ๆเนี่ยในเมืองทองมันทุกทีมันจะเป็นลานคุณก็เคยไปใช่ไหมไอ้พวกลานที่ตอนนั้นบอดี้สแลมไปเล่นคอนเสิร์ตอ่ะ
เออ
เขาปิดด้วยช่วงที่เป็นโควิดอยู่ๆก็เอาชายฉกรรจ์มาปิดทุกประตูเลยไอ้เราก็แบบอุ้มลูกพาไปอ้าวเฮ้ยไม่ให้เดินอ่ะ เราทำไงเราก็วิ่งอยู่ในซอยบ้านนั่นแหละ จนเหมือนกับว่าทุกคนแม่งก็แบบว่าเออเราจะหงอยเราจะกลัวอยู่ทำไมวะเราก็ออกมาเดินงี้แหละแล้วก็แบบห่างๆกัน มันก็ทำได้อ่ะ เรามนุษย์มันก็ปรับตัวได้
อืม
ผมว่าโควิดมันบอกอะไรเราหลายอย่างว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรบ้าง
อืม
เรา อะไรที่มันควรจะเป็น พูดไปอาจจะการเมืองนิดนึงนะสิ่งตอนเนี้ยโอเค ถ้าแหล่งทำงานแหล่งทำเงินแม่งไม่ใช่กรุงเทพอย่างเดียว เราผมก็คิดต่อนะแบบว่าถ้าเกิดสมมติเนี่ยคนแม่งกลับจังหวัดใครจังหวัดมันไปหมดแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ต้องออกมาไม่ต้องข้ามมาที่3จังหวัดเพื่อมาทำงานที่กรุงเทพ มันอยู่บ้านตัวมันเอง
ทำงานได้
มันทำงานได้ผมเหมือนแบบตอนที่ช่วงฤดูหาเสียงที่มันพรรคการเมืองเนี่ยแหละพรรคบอกว่าคุณอยู่จังหวัดอีสานน่ะต่อให้เป็นจังหวัดใหญ่อย่างขอนแก่นหรือว่าโคราช มันหายากมากนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่เจ้าของธุรกิจคุณไปหางานที่คุณจะได้เงินเดือนแบบ 50,000 60,000 เนี่ย
อืม
เฮ้ยแม่งยากมากเราก็แบบมานั่งคิด 50,000 60,000 สำหรับคนอายุเท่าเรามันก็หาได้แหละมันก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรมาก แต่ ถ้าเรื่องข้อมูลนั้นเป็นเรื่องจริง โห ไปทำให้พวกนั้นมันมีงานแบบนั้นดีกว่าป่าวะ
อืม
กรุงเทพแม่งคือไอ้ทุกเมืองมันหากินของมันได้อะ อย่างน้อยในภาคนั้นมีสัก 3-4 จังหวัดที่มันแบบเป็นฮับใหญ่ๆ
เป็นหับ
ไม่ต้องมาอัดอยู่ในกรุงเทพมันก็จะดีกว่าหรือเปล่าวะ
ดีกว่าไงต่างประเทศก็เป็นอย่างนั้นไงหมายถึงประเทศที่เป็น
ความ
top
ใช่
ของโลกอย่างเงี้ยนะเขาเป็นอย่างนั้นไง
แล้วความรู้ใหม่อย่างญี่ปุ่นอ่ะที่มันเป็นข่าวกูก็เพิ่งรู้ว่ารัฐบาลกลางแม่งบริหารอยู่ไม่กี่กระทรวงเองนะ ที่เหลือเป็นอำนาจของ เขาเรียกว่าผู้ว่าใช่ป่ะไอ้ที่มันหล่อๆที่ชื่อ
อืมของแต่ละจังหวัด
ฮอกไกโดอ่ะ หาเงินได้ฮะบริหารเงินที่หามาได้ ทุกอย่างมันก็เลยดูฉับไวปุ๊บพับปุ๊บพับไปหมดเลย
ตัดสินตัวเองได้หมด
อันนี้ของเรามันก็อาจจะ มันก็แสดงให้เห็นนะว่าพอมันมากระจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่งอ่ะไม่ต้องกรุงเทพก็ได้ ต่อให้มันเปลี่ยนจังหวัดเนี่ยต่อให้แบบมึงบอกมึงจะย้ายเมืองหลวงย้ายอะไรเงี้ยแล้วเกิดมันไปอยู่ที่เดียวกันเนี่ย ทุกอย่างมันก็แน่นเกินไปทุกอย่างมันก็จุกอกหมดอ่ะ
อืม กระจุกอยู่ตรงนี้แหละ เรามาตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย
นั่นสิวะ
การเมืองเฉยเลย
<laughs> แต่มันก็โอเคครับมันก็ เพราะว่าเราอาจจะมีเวลาพักหายใจมั้ง เราอาจจะมีเวลาที่เราได้ซึมซับได้เรียนรู้แล้วก็ได้ คิดตามว่าสิ่งที่เราอยู่กับมันสิ่งที่มันเกิดขึ้นมานะทุกวันนี้ มันสะท้อนอะไรกับเราบ้าง
อืม
เราได้ เห็นมันแล้วเราจะปรับใช้ชีวิตอย่างไรบ้าง ผมเชื่อว่าในอนาคตถ้าเกิดปุ้งปังปุ้งปังมา จากครั้งนี้ สิ่งที่ทุกคนจะ เรื่องการทำมาหากินทุกคนรู้แล้วว่ามีหนึ่งไม่พอใช้ ช่องทางในการหาเงินต้องมากขึ้น ช่องทางในการเก็บเงินต้องมากขึ้น
อืม
นั่นคือสิ่งที่ผมว่ามันสอนเราอย่าง โหดร้ายนะ
ใช่เลยครับเพราะตอนนี้ผมรายได้ทางเดียว
แม่
เศร้าเลยไหม
<laughs> แต่เดี๋ยวก็แต่ว่าได้ข่าวมาว่าแบบเพื่อนๆในสาย อันนี้คุณอะไรสาย production ใช่ไหมก็เริ่มมีงานแล้วเริ่มเหมือนกับว่าแบบคนถือเงินก็แบบ
อืม
มันก็ต้องทำอ่ะต่อให้เศรษฐกิจมันแย่แค่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าไปไม่ทำอะไรเลยแม่งก็ตายหนักกว่าเดิมอ่ะก็ต้องทำ
อืม
นะครับก็ต้อง
ต้อง เหมือนเตรียมการกันแล้วตอนนี้
อืม
เริ่มกันแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่ม
อืม
เริ่มออกสู่ปกติกันยังไง
แล้ว
ตอนนี้เขามันจะมีกลุ่มหนึ่งก็ทำเรื่องเขียนเป็นจดหมายเป็นมาตรการการออกกองถ่าย
อ่า
ว่าต้องทำยังไงส่งไปที่กระทรวง
ว่าถ้าเกิดว่ามีการถ่ายเราจะทำแบบนี้อยู่โอเคไหม
อะไรแบบนี้ประมาณนี้ครับ
แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าไม่ ตั้งการ์ดไว้ค่ะ
เราก็เขียนจดหมายอีกอันนึง
คุณจะประมาณแบบว่าเดี๋ยวผมจะไปหาชุดเหมือนคุณหมอผ่าตัดใส่ถ่ายอะไรเงี้ยเหรอ
เพราะคนกองถ่ายมันก็เป็นพวกแรกๆเลยนะที่โดนสั่งให้หยุด
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอวะ อืม ใช่
เพราะมันเป็นการรวมตัวกันของคนหมู่มาก
อืม
พวกแรกเขาก็พอมีข่าวปุ๊บก็พวกนี้แหละที่โดนสั่งให้หยุดก่อน
อืม
เขาก็นี่ก็จุกมา2 เดือนกว่า2 เดือนนิดๆ
2 เดือนแล้วใช่ไหม เศร้ามากเลยนะ
แย่
2 เดือนนี่ โอ้ยบางคนเงินเก็บหมดแล้ว2 เดือนเนี่ย
ใช่ ทุกคนก็อย่าง น้องๆที่เป็นแบบ ตำแหน่งเล็กๆหน่อยพวกเด็กวัยรุ่นที่เพิ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ปรับตัวไปขับพวก
อืม แกร็บเงี้ยเหรออ๋อ
Delivery อะไรกัน เขาต้องปรับบางคนก็ทำกับข้าวขายแล้วก็อุดหนุนกันเองในหมู่ๆกันเนี่ยแหละ
อืม ฮะ
แต่อุดหนุนมากๆก็ไม่ไหวไง
ใช่ไงเพราะอย่างเราเนี่ยแหละไอ้พวกอุดหนุนเนี่ย
ใช่ไหม
เออเราไม่ได้ขายอะไรไง
อืม
เราช่วยไม่เราช่วยกินอย่างเดียว
เออสุดท้ายแล้วก็กินอยู่บ้านนี่แหละ
เออ
แล้วสุดท้ายก็กินอยู่บ้านเนี่ย2 อาทิตย์ไปซื้อของเข้าบ้าน1 ครั้ง
อืม
เสียเงินประมาณ 3-4,000 บาท
ครับ
ซื้อเนื้อสดหมูไก่อะไรพวกเนี้ย อยู่ได้เกือบ3 อาทิตย์แต่2 อาทิตย์ไปซื้อครั้งหนึ่งเพื่อมาสต็อกไว้ก่อน
อืม อืมอืมอืม
กินกันเนี่ย3 คนอยู่บ้านกินกันได้
อืม อืม
ไม่ต้องออกจาก <laughs> ไม่ต้องไปกินไม่ต้องไปอุดหนุนภัตตาคารเลยอ่ะ
เออ โหนี่แต่แบบนี้นะถ้ามีคนฟังอยู่ลดค่าไฟให้ซะหน่อยนะ
เออ
<laughs> โทษเลยครับท่าน
ค่าไฟคุณแพงมากเลยครับผม
ใช่ครับ คือเมื่อกี้นั่งคุยกับคุณแม่ของสิงห์ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพิ่งรู้เมื่อไม่นานมานี้แหละเป็นสิ่งที่คนอื่นเขารู้กันแต่เราไม่รู้ไง อ๋อไฟนี่แม่งคิดเหมือนภาษีเว้ย
ใช้เยอะ
เออเข้าใจไหม
คูณเยอะ
รายได้กับการใช้แม่งคือสมการเดียวกัน มึงรายได้เยอะ เออเอาสมมติมึงรายได้500,000มึงไม่ต่ำกว่า5ต่ำกว่า150,000มึงไม่โดนภาษีขึ้นมาถึง500,000มึงโดนขี้ประติ๋วมากเลย มาแต่อย่างคนทั่วไปทำงานเงี้ยไอ้พวกที่มันจะแพงคือที่โดน 30%เนี่ยคือตั้งแต่1.2 ล้านขึ้นไป 1.2 ล้าน
ใช่
1 บาท
บวกปี๊ดจนถึงก็กี่สิบล้าน
โอ้โห เป็น10 ล้านอะเรทเดียวกันอะ
โดนเหรียญเดียวกัน
เนี่ยอย่างเงี้ยเฮียเสีย 30%เออค่าไฟมันก็เหมือนกันอีก
อืม
ไอ้สัตว์ใช้เยอะถึงขั้นนี้แม่งปูด จนบางทีก็แอบรู้สึกว่าพี่เอา AI เก็บกูหรือเปล่า <laughs>
โหดไปโหดไป
นะครับเทปนี้เราก็เนี่ยแหละปรับทุกข์กันแบบนี้เราก็ได้เห็นสิ่งที่มันดีเหมือนกัน
อืม
ในเรื่องของโควิดเราอยากให้ถ้าเกิดว่าเราเลือกได้ที่เราจะเลือกเก็บมันได้แล้วผมคนหนึ่งแหละผมว่าผมจะใช้ชีวิตแบบนั้นโอเคผมจะทำตัวให้สะอาดขึ้นผมจะทำตัวให้แข็งแรงขึ้นแล้วก็ผมจะพยายามใกล้ชิดกับครอบครัวให้เหมือนตอนเนี้ย
อืม
นะเพราะผมเชื่อว่าโควิดเนี่ยแม่งกลัวความแข็งแรง กลัวความสะอาดเหมือนกันความแข็งแรงทางจิตใจก็เหมือนกัน อย่างที่สองก็คือเราก็คงรักษาระเบียบแบบนี้ไว้กูก็คงไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้ใครมากๆนะ แล้วก็
เออแต่คิดถึง moment ไปดูคอนเสิร์ตนะ
โอ้โหบอดี้สแลมอะ
อ่ะ
เกิดมาผมก็ไม่ค่อยได้ดูคอนเสิร์ตอยู่แล้วฮะตอนนั้นไปดูกับสิงห์ที่ ราชมัง มัน moment ที่ดีจริงนะ
เออมัน
เห็น
อ่ะ
สาวๆน่ารักน่ารักก็ไปกอดคอเขาแล้วเขาก็ไม่ว่าอะไร
เอ้ยไม่ได้ นั้นโดนแฟนเขากระทืบเอา
อะไรเงี้ยก็คิดถึงเหมือนกัน
เออ
งั้นเดี๋ยวเทปหน้าเราลองมาคุยกันขำๆว่า คุณว่า หลังโควิดอ่ะการปรับตัวที่มันจะเปลี่ยนแปลงไป มันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้คุณเล่าของคุณก่อนเพราะว่าคุณจะต้องเจอแน่ๆแหละกับการที่คุณบรีฟมาแล้วว่าคุณจะออกไปถ่ายงานหลังจากนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้นกับอาชีพพวกคุณบ้าง ผมเห็นเดินเข้าบ้านผมเห็นคุณเตรียมของใหญ่เลยว่ามึงจะไปไหนกันเนี่ย ก็น่าคิดนะ
ใช้ชีวิตยากหน่อย
คอนเสิร์ตจะเป็นยังไงทุกคนจะกลายมาเป็นพี่ตูนตู้เพลง
เออ
กันหมดเลยไหม
ไม่ได้แหละ
เตะบอลก็จะเตะกันแบบไม่มีคนดูในสนามเลยเล่นคอนเสิร์ตแม่งไม่มีคนดูได้ไหมล่ะดูออนไลน์แล้วก็แบบจ่ายตังค์
เข้าคอนดูคอนเสิร์ตอาจจะต้องมีแบบ โชว์ใบรับรองแพทย์อ่ะ ก่อนสมมติเลยนะขำๆเลยนะคอนเสิร์ตมีพรุ่งเนี้ย คุณต้องไปหาหมอ
3 วันเหรอ
อะไรเนี่ยมาก่อนแล้วก็มาโชว์ว่าโอเคมีใบ certificate อะกูผ่านแล้วเข้าไปดูคอนเสิร์ตได้
โอ้ยงี้ตั๋วขายหน้างานไหม
โคตรโหดอ่ะ
มานั่งคิดกันนะเดี๋ยวเทปหน้าเรามาคุยกันเรื่องนี้ว่า
เออ
อะไรมันจะเปลี่ยนไปบ้างไอสัตว์ดูหนังยังไงเนี่ย ดูหนังยังไงเนี่ยเดินเข้า shopping mall ยังไงวะ
เออห้างใกล้เปิดแล้วนะเดี๋ยวดูที่ห้างเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเทปหน้า
ครับ
นะครับเทปนี้ก็คงประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเทปหน้าเดี๋ยวมาว่ากันใหม่มา discuss กันใหม่นะครับ
เออคุยไปเรื่อยคุยไปเรื่อย
นะบำบัดกันครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับไปแล้วครับสิงห์ไปก่อนผมตามไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ